สวัสดีชาวเสื้อดิครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของป้ายเสื้อนะฮะเป็นป้ายที่อยู่ในช่วงวินเทจชื่อป้ายว่า Spring Ford นะฮะย่อสั้นๆว่าแบรนด์นี้ถือกำเนิดในช่วงปลาย 70 นะฮะเป็นเสื้อเปล่าสำหรับใช้งานทั่วไปในช่วงแบบ 70 80 ได้รับความนิยมมากๆนะฮะแล้วก็มีอิทธิพลในวงการเพลง แล้วก็ได้เปลี่ยนให้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมที่จะทำเสื้อวงโดยใช้เสื้อของ Spring Ford นะฮะ หลังจากนั้นก็หายไปในช่วงแบบกลางปี 90 ก่อนจะซื้อแบรนด์ที่ชื่อว่า Touch of Gold นะฮะตามรูปนี้นะฮะในช่วงต้นศตวรรษ ซึ่งป้าย Touch of Gold เนี่ยก็มาช่วงสั้นๆนะฮะช่วงแบบ 80 90 แล้วก็หายไป ซึ่งหลังๆก็จะมีเนี่ย Touch of Gold by Spring Ford เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว แล้วทำไมเราถึงต้องพูดถึงป้ายนี้ก็เอาจริงๆมีคำถามมามากมายว่าให้ดูป้ายหน่อยว่ามันแท้หรือปลอม ซึ่งป้ายนี้ก็เป็นอีกป้ายหนึ่งที่ถูกทำปลอมเยอะมาก เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่าระหว่างของแท้กับของปลอมมีข้อแตกต่างยังไงนะครับเรามาเริ่มกันที่ของจริงก่อน ของจริงเนี่ยจะเขียน Spring Ford แบบนี้นี่2ตัวอย่าง 3 ตัวอย่างนะครับ ดูให้ดี แล้วมาดูของปลอมกัน ของปลอมจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม สังเกตความต่างไหม ลองดูนะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างอย่างตัวนี้ Rolling Stone Rolling Stone 1989 North America Tour มีตอกปีชัดเจนอันนี้ของแท้ป้ายอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Spring Ford Classic Sportswear Made in USA นี่ของปลอมนะครับ หลังเป็นอย่างนี้ของปลอมหลังเหมือนกันเดะดูป้ายสังเกตความต่าง ตัว S กับตัว P ตัว D ตัว S ก็ต่างแล้วเห็นไหมแล้วก็ดูตัว P ตัว P ถ้าของปลอมมันจะมีหางจะงอยไปข้างหน้า ของแท้มันจะไม่มีนะ มันจะตรงลงมาเลยนะครับ แล้วก็ตัว R ตัว R ของปลอมจะติดกับตัว P ของจริงมันห่างกันนะ ดูดีๆ มีช่องไฟ แล้วก็ดูอีกทีหนึ่งก็ดูตัว F ก็ได้ตัว F ของแท้เนี่ยจะคล้ายกับตัว E คือฐานมันจะมีขีดออกมานิดหน่อยนะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยมันจะมีหางไปข้างหลัง ถ้าดูง่ายสุดคือดูตัว D ตัว D มันจะงอไปทางซ้ายนะ งอไปทางซ้าย ส่วนของปลอมเนี่ยมันจะงอไปทางขวา ประมาณนั้นนะครับ ยกตัวอย่าง Iron Maiden ตัวนี้งานเก่า 1988 นะฮะ นี่ครับป้ายตัว S ตัว P นะตัว F ตัว D เหมือนกันเลยแท้ปลอมนะครับ แล้วก็นี่ฮะมีตอกปีด้วยของปลอมก็มีตอกปีนะฮะ อย่าคิดว่ามีตอกปีแล้วแท้เสมอไป เอาเป็นว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็พิมพ์บอกไว้อีกนะครับ นี่คือตัวอย่างเบื้องต้นจริงๆก็ต้องจับดูลายสกรีน ดูเนื้อผ้าอีกทีหนึ่งฮะ ของแท้ของปลอมดูหลายปัจจัยมาก อันนี้เป็นแค่เรื่องของป้ายอย่างเดียวนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำอีกนะครับ ขอบคุณครับ